สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Dandadan และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะตัวเต็ม Dandadan ในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งจากในตอนที่แล้วยูกิชิโร่โคคิเนี่ยก็ได้ใช้พลังใหม่ของตัวเองออกมานะครับหรือว่าเป็นพลังที่แท้จริงของเธอจากการที่เธอเล่นเปียโนนะครับแล้วก็มีฝูงแมลงวันจำนวนมากบินออกมาทั่วเมืองเลยซึ่งพอเปิดมาในตอนนี้เนี่ยก็จะตัดมาทางอาจารย์มุรากามินะครับหรือว่าไอ้ผู้ที่ใช้พลังผีหัวขาดไปโจมตีพวกไอระอยู่ในปัจจุบันซึ่งมันเนี่ยไม่ได้อยู่ในโรงพละนะครับแต่ว่ามันเหมือนอยู่ในคอนโดที่ไหนสักแห่งหนึ่งกับอาจารย์สาวทาดาจินะครับที่โดนมันบังคับอยู่นั่นเองซึ่งอาจารย์พละคนนี้เนี่ยก็ได้อุ้มอาจารย์ทาดาจิมาเพื่อจะพาไปที่เตียงเพื่อกระทำการบางอย่างนะครับโดยมันได้บอกกับอาจารย์สาวว่าอาจารย์ทาดาจิไม่ต้องกังวลไปหรอกถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวผมออกให้เองเพราะว่าผมอ่ะเล่นหุ้นและจากนั้นมันก็ได้โยนอาจารย์สาวไปที่เตียงแต่ทว่าในตอนนั้นก็ได้มีฝูงผีจีนจำนวนมากโผล่ออกมาซึ่งอาจารย์ทาดาจิที่ได้เห็นผีจีนซึ่งเป็นพลังของเธอนะครับเธอเนี่ยก็ได้คิดกับตัวเองว่ายังก่อนต้องล่อจนกว่ามันเนี่ยจะจวนเจียนในเมื่อไม่รู้พลังของมันก็ต้องเล่นงานมันรวดเดียวตอนที่มันเนี่ยประมาทที่สุดแต่ทว่าในตอนนั้นจู่ๆเนี่ยก็ได้มีฝูงแมลงวันมาบินรอบๆอาจารย์มุรากามินะครับซึ่งอาจารย์มุรากามิเนี่ยก็โวยวายเลยว่าอะไรกันวะเนี่ยขยะสดฉันก็ทิ้งไปแล้วเมื่อวานแมลงวันมาจากไหนเต็มไปหมดซึ่งเมื่อเขาหันไปเนี่ยเขาก็ได้เห็นฝูงแมลงวันบินเต็มห้องไปหมดเลยนะครับผมแล้วภาพเหตุการณ์ตอนนี้ก็ได้ตัดกลับมายังโรงพละซึ่งภายในโรงพละเองก็มีฝูงแมลงวันบินเต็มไปหมดนะครับแล้วนอกจากฝูงแมลงวันดูเหมือนว่าจะมีสัตว์แมลงตัวเล็กๆอื่นๆเนี่ยโผล่ออกมาด้วยซึ่งไอระกับลินที่เห็นแมลงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ยก็กรีดร้องกรีดกันนะครับผมเพราะว่ากลัวแมลงไอระได้ถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมแมลงถึงแบบบินเต็มไปหมดเลยคาวาบังกะไมเลยได้บอกว่ามันเป็นพลังของคุณยูกิชิโร่พลังของยูกิชิโร่เนี่ยไม่ใช่คลื่นพลังที่จะมา support ให้กับลินแล้วก็ไม่ใช่พลังในการควบคุมคนตัวจิ๋วแต่เป็นพลังในการควบคุมสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเธอคือราชาแมลงวันซึ่งเราก็จะเห็นยูกิชิโร่เล่นเปียโนด้วยสีหน้าที่มีความสุขนะครับพร้อมกับการควบคุมแมลงวันจำนวนมากและภาพก็ได้ตัดกลับไปยังอาจารย์มุรากามิที่ตอนนี้โดนฝูงแมลงวันเนี่ยล้อมเต็มไปหมดนะครับผมจนเขาเนี่ยแทบจะขยับตัวไม่ได้เลยซึ่งเขาก็ได้บอกไปนะครับว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้แมลงวันพวกนี้มาจากไหนอย่าเข้าไปในรูก้นฉันนะเว้ยอาจารย์ทาดาจิหรืออาจารย์ผู้หญิงเนี่ยก็ได้คิดนะครับว่าแมลงพวกนี้มันคืออะไรกันแต่ทว่าอาจารย์ทาดาจิเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับเมื่อเห็นอาจารย์มุรากามิไร้ทางสู้เธอเนี่ยก็ได้ทำการควักมีดเล่มเล็กออกมานะครับหรือว่ามีดอาชูราที่ได้รับมาจากเขาแซงแช็กแมงแล้วก็ได้บอกให้ อาจารย์มุรากามิเนี่ยยอมแพ้ซะเธอบอกว่ายอมแพ้ฉันเนี่ยจะไว้ชีวิตคุณถ้าเกิดว่าไม่รีบยอมแพ้เนี่ยคุณจะไม่สามารถรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ได้นะอาจารย์มุรากามิเลยถามว่าอาดาจิเจ้าพวกแมลงวันเนี่ยเป็นพลังของแกเองงั้นเหรอแกเนี่ยกำลังรวบรวมพลังงั้นสินะอาจารย์อาดาจิเลยบอกว่าเร็วเข้ารีบยอมแพ้เดี๋ยวก็ตายหรอกอาจารย์หื่นมุรากามิที่ถูกฝูงแมลงวันทับถมจนแทบจะขยับร่างกายตัวเองไม่ได้ก็พยายามฝืนร่างกายตัวเองไปคว้ามีดของอาจารย์ทาดาจินะครับและจากนั้นเขาก็ได้พูดว่ายอมแพ้แล้วฉันยอมแพ้และมือของเขาเนี่ยก็โดนมีดของอาจารย์ทาดาจิเฉือนซึ่งพอเขาโดนมีดเฉือนแล้วเนี่ยพลังของอาจารย์มุรากามิมันก็ไม่ตกอยู่กับอาจารย์ทาดาจินะครับซึ่งพลังนั้นก็คือพลังผีเลี้ยงหัวหรือว่าพลังผีหัวขาดนั่นเองซึ่งหลังจากที่อาจารย์มุรากามิยอมแพ้แล้วก็พยายามบอกให้อาจารย์ทาดาจิเนี่ยช่วยเขาทีนะครับอาจารย์ทาดาจิก็พยายามช่วยโดยการปัดพวกฝูงแมลงวันออกไปแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกฝูงแมลงวันเนี่ยก็ได้พาตัวอาจารย์มุรากามิพุ่งออกไปจากตึกนะครับแล้วก็กำลังพาไปที่ไหนสักแห่งและภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมายังโรงพละซึ่งตอนนี้ผีหัวขาดเนี่ยก็ได้หายไปหมดแล้วพวกเหล่าแมลงก็หายไปหมดด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งเมื่อแมลงหายไปหมดผีหัวขาดหายไปหมดยูกิชิโร่โคคิก็ได้ล้มลงกับพื้นนะครับเพราะว่าเธอเหนื่อยจากการใช้พลังไอระก็ถามว่าเป็นอะไรไหมทำใจดีๆไว้ยูกิชิโร่ก็บอกว่าไม่เป็นไรแค่เวียนหัวนิดหน่อยไอระบอกว่าตกลงนี่มันยังไงกันเนี่ยศัตรูหายไปหมดแล้วลินก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจารย์มุรากามิคนนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหนแต่ทว่าในตอนนั้นเองฝูงแมลงเนี่ยก็ได้บินเข้ามายังโรงพละนะครับแล้วก็ได้โยนตัวอาจารย์มุรากามิลงสู่พื้นซึ่งอาจารย์มุรากามิที่ได้เห็นหน้าพวกไอระเนี่ยก็ทำตีมึนนะครับว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ยฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงพวกเธอก็ด้วยมาทำอะไรที่โรงเรียนเวลาแบบนี้แปลกจังเลยนะเมื่อกี้ฉันเนี่ยอาบน้ำอยู่ที่บ้านแท้ๆจู่ๆก็มาโผล่ที่นี่ได้น่าประหลาดจังเลยฉันกลับละพวกเธอเนี่ยก็รีบกลับบ้านด้วยอย่าอยู่ดึกละไอระที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยวิ่งเข้ามาเตะเต็มหน้าของอาจารย์มุรากามิจนกระเด็นเลยนะครับแล้วก็ได้บอกว่าไม่มีอะไรจะพูดกับพวกเราแล้วงั้นเหรออาจารย์มุรากามิเลยบอกว่าเข้าใจแล้วภาพของยูกิชิโร่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะลบให้เดี๋ยวนี้แหละเพราะงั้นก็ลืมๆเรื่องนี้ไปซะเถอะถ้าหากพวกเธอพยายามจะทำอะไรไปมากกว่านี้เนี่ยเรื่องภาพโป๊ของยูกิชิโร่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เอานะแล้วคนที่จะเสียจริงๆเนี่ยก็คือยูกิชิโร่เองนั่นแหละที่โพสต์ภาพตัวเองลงโซเชียลเน็ตเวิร์กไอระเลยบอกว่าผิดถนัดเลยสิ่งที่พวกฉันเนี่ยอยากจะฟังออกมาจากปากแกก็คือผมผิดไปแล้วผมจะไปเข้าคุกต่างหากนี่แหละสิ่งที่พวกฉันอยากได้ยินและไอระก็ได้วิ่งเข้าไปกระโดดเตะเต็มหน้าของอาจารย์มุรากามิไปอีกทีหนึ่งจนกระเด็นแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับ Dandadan ในตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดซึ่งก็เป็นการจบเรื่องของอาจารย์มุรากามินะครับหรือว่าอาจารย์หื่นที่อยู่ในโรงพละสรุปแล้วเขาก็เป็นผู้ใช้พลังผีหัวขาดจริงๆซึ่งเป้าหมายของมันเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่า จะเป็นการรวบรวมพลังของคนอื่นหรือแค่มันใช้พลังเพื่อความสนุกของตัวเองกันแน่แต่อาจารย์ทาดาจิหรือว่าอาจารย์ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป้าหมายของเธอคือการรวบรวมพลังของคนอื่นนะครับอย่างตอนนี้เธอก็สามารถเอาพลังผีหัวขาดเนี่ยมาเป็นของเธอได้แล้วด้วยซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับมังงะ Dandadan ในตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ